ค่ะมาถึงคิวชาวธาตุลมนะคะ ดวงความรัก 10 วันนะ 10 วันแรกของเดือนพฤษภานะ 1-10 พฤษภานะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อันดับแรกเช็คพลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะว่าตอนนี้นะคะ คุณเป็นยังไงเจอกับอะไรนะเราค่อยไปดูกันว่า พฤษภานี้นะ คุณจะเจอกับอะไรนะคะไพ่ที่ขึ้นมา 8 ถ้วยนะ Judgment นะคะ แล้วก็ Justice นะ ไพ่8ถ้วยนะ ดูเหงาเหงาเศร้าๆนะคะ Energy ของคุณก็คือว่าเฝ้ามองความรักนะที่มีอยู่ในตอนนี้ ถามว่ามันแฮปปี้ไหม ต้องบอกเลยว่ามันดูเหนื่อยๆมันมีอยู่ แต่มันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ ไม่ คือถ้าเอาความหมายของไพ่8ถ้วยจริงๆ คือ การออกห่างจากความสัมพันธ์ แต่ในตอนเนี้ยมันไม่ได้ห่าง ยังอยู่ด้วยกัน แต่แค่รู้สึกว่ามันดูนิ่งไป มันดูหายไป มันดูไม่มีอะไร ไม่โรแมนติก ไม่อะไรเลยนะคะ แต่ทีนี้ judgment นั่นหมายความว่า โอเค ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้มันดูไม่โรแมนติกเนาะ ดูเหมือนจะเลิกแหละไม่เลิกแหละ มันจะกลับมานะคะ การกลับมาครั้งนี้เนี่ย มันเป็นการเพิ่มเติมนะชีวิตรักของคุณให้มันลงตัวมากขึ้น มีความเข้าใจกันมากขึ้น หรือนะคะ หรือคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้มันเหมือนจะแย่ เหมือนจะเลิก แต่ไม่เลิก กลับมา คุยกัน เข้าใจกัน อันนี้คือตอนนี้นะคะ ของชาวธาตุลม ทีนี้มาดูกันว่า 10 วันแรกของเดือนพฤษภานะ คุณจะเจอกับอะไรนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไง ว้าว ได้ไพ่เดอะซัน นะคะ นั่นหมายความว่าการเริ่มต้นใหม่ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง ไพ่เดอะซันแสงสว่าง ความสดใส ความอบอุ่นนะคะ และความรักที่บริสุทธิ์ใจ ซื่อสัตย์นะ เกิดขึ้น เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีอะไรก็เปิดเผยนะ แต่ถามว่า แล้วทิ้งไปเลยไหม อะไรที่เคยเป็นความเจ็บปวด อะไรที่มันเคย ล้มเหลว ผิดหวังไม่ค่ะ ก็ยังมีการพูดถึงอยู่นะคะ มีบ้าง เบื่อเบื่อบ้าง เซ็งๆบ้างแต่เล็กน้อยนะ ปฏิเสธไม่ได้ ไพ่สามดาบขึ้นมานะหมายความว่า มันยังคงมีความระลึกนึกถึง หรือเจ็บปวดอยู่ นะ หรือไม่ ถ้าไม่ใช่เรา ก็อาจจะเป็นคู่ของเราที่พูดถึงเรื่องที่ทำให้ทะเลาะกัน เรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่คิดจะรื้อฟื้นคิดจะพูดไม่พูดดีกว่าเพราะว่าไพ่เดอะซันมาแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าโอเคการเริ่มต้นครั้งนี้มันดีกว่าในอดีตในเมื่อพวกคุณตกลงคุยกันแล้วตัดสินใจแล้วว่าจะจบมันยังไงได้รับความเป็นธรรมก็มันก็แฟร์กันแล้วเราจะไปขุดคุยมันขึ้นมาทำไมนึกออกไหมคะแล้วไพ่สามเหรียญนี้มาเนี่ยนะอะไรที่เป็นโครงการเป็นแผนที่จะทำเป็นสิ่งที่จะทำร่วมกันเป็นสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงแข็งแรงขึ้นก็ทำไปตามนั้นตามที่เคยพูดกันไว้ดีกว่ามาขุดคุยให้มันเจ็บปวดกันเปล่าๆนะคะเนี่ย แล้วก็ มีความหวาดระแวงด้วยไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณหรือคู่ของคุณนะคะความหวาดระแวงทั้งๆที่มันยังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำอ่ะแต่ทุกข์ไปก่อนเครียดไปก่อนกลัวว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็จะเลิกกันหรือเปล่าหรือจะอะไรเป็นความกังวลนะคะคิดเยอะไปเองนะคิดแล้วคิดในแง่ลบอ่ะ นะ The Star นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ The Star ขึ้นมาในลักษณะนี้แม่หมอก็ คิดว่าสิ่งที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงก็คือความหวังและ เปิดเผยนะคะเปิดใจคุยกัน จงมีความหวังว่าโอเคครั้งนี้ มันจะไม่เหมือนเดิมถ้าเราเปลี่ยนทัศนคติเราตัดออกไปเลยไอ้ความคิดลบๆของเราอะนะ เปลี่ยนแปลงนะคะขออีกหนึ่งใบสุดท้ายให้ชาวธาตุลมนะ โอเค The Emperor นะคะไพ่ The Emperor มาอย่างนี้นะเป็นด้านหลังเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันอยู่ เบื้องหลังระหว่างคุณกับเขาหรืออดีตระหว่างคุณกับเขาอะไม่ต้องไปสนใจคนเราไม่ต้องมองอนาคตไงเห็นไหมข้างหน้าท้องฟ้าสดใสมีสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบร่วมกันมีสิ่งที่คุณจะต้องดูแลร่วมกันอีกยาวไกลอีกยาวนานมันยิ่งใหญ่กว่า การมานั่งมองปัญหาที่มันยังไม่ได้เกิดโอเคนะคะอันนี้เป็น energy ของชาวธาตุลมในช่วง10วันแรกนะคะถ้าชอบ energy นี้ฝากกดแชร์ออกไปบอกเพื่อนๆของเราด้วยนะคะ